สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีชวด ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือปี สองพันยี่สิบสอง การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน ในช่วงเดือนกันยายนนี้มีอิทธิพลของไพ่การทำงานเข้ามาเคลื่อนไหว ซึ่งทำให้คนที่เกิดปีชวดนะคะ อาจจะมีเรื่องของการประสานงานกัน การร่วมงานกัน มีเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ๆนะคะ หรือได้รับการช่วยเหลือในเรื่องของการทำงานด้วย ซึ่งถือว่าเดือนนี้นะคะ การทำงานหรือความกระตือรือร้นค่อนข้างมากนะคะ ไพ่ใบแรกซึ่งเข้ามาอยู่ในตำแหน่งของเตปรากฏไพ่คู่รัก ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ใบใหญ่ มีอิทธิพลค่อนข้างดีนะ เรื่องของการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม หรือการเปลี่ยนแปลงรูปแบบใหม่ๆ หรือโอกาสต่างๆ หรือว่าบุคลิกภาพต่างๆของคนที่เกิดปีชวดยังเป็นที่น่าดึงดูดนะคะ หรือยังเกิดโอกาสในหลายๆเรื่องด้วยนะคะอาจจะเป็นเดือนที่มีเสน่ห์นะคะ หรือว่ามีเรื่องของการปรับเปลี่ยนบางอย่างนะ ซึ่งทำให้เกิดโอกาสในทุกๆด้าน ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชาย ตำแหน่งนี้ต้องระมัดระวัง จะมีเรื่องของปัญหาหรือมีข่าวไม่ดีเกิดขึ้นนะคะ อาจจะมีเรื่องของการเจ็บอาการป่วย มีเรื่องของการสูญเสีย หรือมีเรื่องของความเข้าใจผิดกันนะ อันนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ต้องไปปรับความสัมพันธ์กันด้วย แล้วก็ต้องไปดูแลใส่ใจในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชายด้วย ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ถือว่ายังเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ แต่ให้ระมัดระวังเรื่องของความไม่เข้าใจกันเหมือนกันนะ โดยเฉพาะนะคะ ปัญหาด้านเอกสาร เรื่องของสัญญา เรื่องของกฎหมายต่างๆ อันนี้ให้ไปปรับหรือต้องไปดูรายละเอียดตรงส่วนนั้นให้มากๆหน่อยนะคะ ในตำแหน่งนะคะ ของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้า ตำแหน่งนี้อาจจะมีเรื่องของการต่อเติมซ่อมแซม หรือการทาสีใหม่ หรือการปรับปรุงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบ้านหรือร้าน อันนี้มองว่าถูกโฉลก แต่คนไหนนะที่นะคะกำลังผ่อนบ้านอยู่ อันนี้ให้ระมัดระวังนะ อาจจะมีเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายนะคะ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นด้วย หรือเกิดในเรื่องของการเงินที่จ่ายไม่ทันบ้าง หรือถูกบังคับ หรือว่าอาจจะถูกกดดันน่ะ ตรงส่วนนี้บ้าง นี่ให้ไปรอบคอบเรื่องของการเงินหรือค่าใช้จ่าย ในตำแหน่งของบ้านหรือร้าน คือร้านค้าก็คือการต่อสัญญาหรือว่าอาจจะมีเรื่องของการเรียกไปพูดคุยนะ เรื่องค่าเช่า เรื่องค่าร้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งอาจจะมีการพูดคุยด้วยเรื่องของสัญญาต่างๆนะ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะ ซึ่งก็อาจจะไม่ได้ส่งผลในด้านดีเท่าไหร่ เพราะตำแหน่งนี้ยังสร้างความกังวลใจให้กับคนที่เกิดปีชวดอยู่ อันนี้ยังต้องไประมัดระวังนะคะ คนไหนที่ไม่มีเรื่องของการต่อเติมซ่อมแซมไม่มีเรื่องของการต่อสัญญา แล้วก็ไม่ได้ผ่อนบ้าน ไม่ได้เช่าร้านใครเลยนะคะ ก็ต้องไปตรวจสอบในตำแหน่งของตัวบ้านนะคะว่ามีสิ่งไหนนะที่เป็นรอยแตกรอยรั่วรอยร้าวให้ไปแก้ไข รวมถึงของแตกให้เก็บไปทิ้ง บางคนนะคะมีเรื่องของการ บูชานะคะบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วด้วยนะคะ ต้องทำให้ถูกที่นะคะ แล้วก็นะคะในเรื่องของของ หรือว่าของใช้อ่ะของคนที่เสียไปแล้วนะคะ ถ้า ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรนะ ก็นำไปบริจาคนะคะ จะทำให้เกิดกุศลมากกว่านะ ตำแหน่งของบ้านนะคะ ยังมีเรื่องของความไม่เข้าใจกันอยู่ คนในบ้านอาจจะมีเรื่องของความคิดที่แตกต่างกัน มีการทะเลาะกัน หรือความสุขในตัวบ้านนะคะ ยังไม่เกิดขึ้น อันนี้ให้ไปดูแลคนในครอบครัวให้ดีด้วยนะคะ และตำแหน่งของญาติพี่น้องนะ ถึงแม้ว่าจะมีอิทธิพลของความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นบ้าง แต่ยังกลับมาปรับกันได้ หรือยังกลับมาให้การช่วยเหลือกันอยู่นะคะ อาจจะมีเรื่องของการค้ำประกันให้กันน่ะ หรือการทำธุรกิจร่วมกันนะคะ แต่ถือว่าในเรื่องของรายละเอียดหรือเงื่อนไขต่างๆ กับญาติพี่น้องนี่ก็ต้องดูให้ดีด้วย หรือคุยกันให้กระจ่างนะคะ ในตำแหน่งของบริวารนี่ถือว่าดี จะได้บริวารที่เก่งมากๆเข้ามาช่วยเหลืองาน ในตำแหน่งของลูกนะคะ หรือหลานนี่จะมีข่าวดีนะ ลูกจะนำในเรื่องของความสุขมาให้ ลูกจะนำในเรื่องของข่าวดีด้านการเงินหรือการเปลี่ยนแปลงนะคะ ที่ดีมาให้คนที่เกิดปีชวด บางคนก็มีการตั้งครรภ์นะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของ สิ่งดีๆเกิดขึ้นในตำแหน่งนี้นะคะ หรือว่าลูกหรือหลานอาจจะมีเรื่องของการเดินทาง หรือมีข่าวดีด้านการงานการเงินนะ ในตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานถือว่าดี เพื่อนจะเข้ามาทำให้เรามีเรื่องของการทำงานที่รวดเร็วนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จ ในตำแหน่งของการช่วยเหลือ เดือนนี้มีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือนะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานหรือธุรกิจนะคะ หรือคนที่ผิวสองสีอ่ะ อาจจะเข้ามาให้การช่วยเหลือกันนะคะ คนที่เกิดปีชวดนี้ให้ความสำคัญกับเรื่องของงานนะ อาจจะมีความคิดที่จะร่วมหุ้นลงทุน หรือว่าในเรื่องของการประสานงานต่างๆนะ หรืออยากจะมีความก้าวหน้าในเรื่องของการทำงานด้วย เป็นคนที่มองการไกลแหละ ในเรื่องของงานหรือธุรกิจนะคะ อยากจะต่อยอดในหลายๆเรื่อง อันนี้มองว่าความรู้สึกนี้ค่อนข้างกระตือรือร้นในเรื่องของการทำงานด้วย บางคนนี่กำลังจะหาที่ปรึกษาในเรื่องของการลงทุนอันนี้ถือว่ามีโอกาสที่ดีนะคะ ไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็บอกว่าเนี่ยปัญหาต่างๆเนี่ย จะคลี่คลายนะคะ ลงไปแน่นอน แล้วก็เวลานี่แหละจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดความลงตัวกับคนที่เกิดปีชวด ในตำแหน่งที่เสียหายอาจจะเป็นตำแหน่งของตัวบ้านตัวร้านนะคะ เราก็อาจจะต้องมีเรื่องของการเข้าไปทำความสะอาด มีการล้างบ้านบ้างนะคะ หรือเข้าไปตรวจสอบนะ ทำความสะอาดให้เกิดความสะอาดนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะต้องมีเรื่องของการปรับในเรื่องของภูมิทัศน์ในตำแหน่งของบ้านหรือร้านนะคะ ให้เกิดความร่มรื่น เน้นในเรื่องของการสร้างน้ำนะ เพื่อที่จะดึงดูดทรัพย์นะคะ บริเวณหน้าบ้านหรือหน้าร้านก็ได้นะคะ แล้วก็ให้มีเรื่องของการเคลื่อนไหวของน้ำ หรือดึงดูดในเรื่องของการเงินเข้ามาไหลเวียนอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ แล้วคนที่เกิดปีชวดน่ะควรที่จะแบ่งเงินส่วนหนึ่งนะคะ ไปทำบุญนะคะ จะทำให้ดวงชะตานี้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ การทำงานของคนที่เกิดปีชวดเดือนนี้ค่อนข้างเด่นเลยนะคะ เพราะมีอิทธิพลของไพ่การทำงานปรากฏขึ้นถึงสามใบ นี่งานเยอะมากนะ มีเรื่องของการขยายงานหรือช่องทางใหม่ๆเข้ามาด้วย รวมถึงอาจจะมีเรื่องของการเริ่มต้นหรือการประสานงานกันเกิดขึ้นในเรื่องของการเดินทาง เรื่องของการเคลื่อนไหวต่างๆ หรือการขยายธุรกิจนะคะ โดยที่อาจจะมีตัวกลางตัวแทนนะคะ หรือว่ามีเรื่องของการทำงานธุรกิจทางไกล หรือว่าการเคลื่อนไหวเรื่องของธุรกิจด้านการขนส่งต่างๆ จะเข้ามาทำให้การทำงานของคนที่เกิดปีชวดหน้าที่จะส่งผลด้านดี อาจจะมีปัญหาความกังวลใจนะในตำแหน่งของสถานที่บ้าง หรือว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่บ้าง อันนี้ให้ไปปรับความคิดกันตรงส่วนนั้นนะคะ อาจจะถูกกดดันบ้างแหละนะคะ หรือมีเรื่องของปัญหาความล่าช้าเกิดขึ้น แต่ถือว่าการทำงานยังโดดเด่นในช่วงเดือนกันยายนนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยนะมองว่าอิทธิพลของไพ่รายได้การเงินเนี่ยยังส่งผลดีกับคนที่เกิดปีชวดอยู่ คือการเงินยังมาจากงานนะแล้วงานนี่มีความหลากหลาย ทำให้เรื่องของรายได้การเงินนะก็ค่อนข้างเกิดสภาพคล่อง แต่คนที่เกิดปีชวดเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องของการค้ำประกันไม่ควรนะคะ ไปค้ำประกันให้ใครให้หลีกเลี่ยงนะ ดวงชะตานี่ยังมีปัญหาเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงอยู่ แล้วก็ในตำแหน่งของตัวบ้านหรือตัวร้านเนี่ยยังมีเรื่องของค่าใช้จ่ายอย่างที่พูดไปบางคนกำลังผ่อนบ้านอยู่นะ หรือว่าบางคนที่มีค่าเช่าร้าน บางคนอาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายนะที่ยังติดค้างชำระด้วยนะคะ ซึ่งอาจจะถูกเรียกไปพูดคุยแหละนะคะ ฉะนั้นในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ ก็ยังต้องควบคุม ถ้ามีคนเข้ามาขอหยิบยืมเงินนะคะ ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ควรหลีกเลี่ยง แล้วก็ปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความด้วย อันนี้ให้ระมัดระวังนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะ เป็นเดือนที่มีโอกาสที่จะมีเรื่องของความรักดีๆเข้ามาให้ได้พัฒนานะคะ อิทธิพลของไพ่คู่รักนะ เป็นเดือนแห่งความสัมพันธ์อยู่แล้วนะคะ ไพ่จักรพรรดินีก็คือความรักที่มีความรู้สึกว่าจะเข้ามาเป็นคู่แล้วก็พัฒนากันอย่างจริงจังนะคะ รวมถึงนะคะยังมีอิทธิพลของไพ่วันที่พิพากษาหรือไพ่เดอะเวิร์ด้วย อันนี้หมายความว่ามีโอกาสที่จะพบคู่อุปถัมภ์นะสำหรับคนโสดนะคะ แต่ในเรื่องของความรักนี่ยิ่งถูกกดดันบ้างนะ คือบางคนนี่ยังคิดถึงคนเก่าๆอยู่นะคะ หรือว่าอาจจะมีปัญหานะในเรื่องของผู้ใหญ่อีกฝ่ายหนึ่งที่กำลังคบหากันด้วยนะ ทำให้เรื่องของการคบหากันอาจจะมีปัญหาบ้างนะคะ แต่ถือว่าความรักสำหรับคนโสดมีดวงนะคะ ที่จะพบรักหรือพบคู่อุปถัมภ์กันนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ อาจจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันมาก่อนหน้านี้แล้วล่ะ แต่ก็กลับมาปรับความคิดปรับความเข้าใจกันได้เดือนนี้นะคะจะมีเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดีมากขึ้น แต่ก็ให้ระมัดระวังปัญหาความไม่เข้าใจกัน โดยเฉพาะนะคะปัญหานะคะเก่าๆอ่ะอาจจะเข้ามาทำให้มีผลกระทบอ่ะกับเรื่องของความสัมพันธ์ได้นะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ของอีกฝ่ายนึงอ่ะอาจจะเข้ามาทำให้เกิดแรงกดดันในเรื่องของความรัก อันนี้ก็ให้ไปปรับกันนะคะ รวมถึงนะคะ อารมณ์เนี่ยนะคะต้องระมัดระวังนะ คือช่วงต้นเดือนนี่ดีมากๆเลย ความรักนี่ดีมากสดชื่นแจ่มใสพอเข้ากลางเดือนเริ่มแล้วนะปัญหาเก่าเริ่มมาแล้วนะในเรื่องของความรักไม่ค่อยดี แล้วเวลาทะเลาะกันนี่ขู่ตลอดเลิกกันไปเลยหย่ากันไปเลยเนี่ยนะคะฉะนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์นี่อย่าใช้อารมณ์นะในเรื่องของการตัดสินในเรื่องของความสัมพันธ์รักไม่งั้นจะต้องมานั่งเสียใจทีหลังนะเพราะยังเห็นอิทธิพลของไพ่การหย่าร้างเกิดขึ้นอยู่นะคะ อันนี้ต้องรอบคอบให้มากๆนะ แต่ถ้าถามว่านะเป็นคู่กันหรือเปล่านี่เป็นคู่กันนะ เพียงแต่ว่าในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยมันไปโดนกดดันน่ะทำให้เรื่องของความรักเนี่ยนะคะอาจจะไม่ยืนยาวหรือมีปัญหานั่นเองนะ ถ้าได้รับฟังแล้วนะก็ให้ไปปรับกันโดยด่วนเลยนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะก็มีปัญหาโรคเครียดโรคไมเกรนปัญหาโรคซึมเศร้านะคะแล้วก็ปัญหาโรคเก่าๆนะคะระบบนะคะทางเดินหายใจสมองและปลายประสาทรวมถึงโรคหัวใจความดันบางคนนี่มีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของลำไส้ด้วยนะคะบางคนนี่ตั้งครรภ์ยากนะคะ แต่ถือว่ามีดวงจะตั้งครรภ์นะส่วนคนที่ตั้งครรภ์อยู่นะให้ระมัดระวังหรือดูแลตัวเองให้ดีนะคะ รวมถึงนะคะปัญหาบริเวณทรวงอกเต้านมนะคะช่องท้องกระเพาะอาหารอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นบ้างโรคหวัดโรคภูมิแพ้แหละอาจจะเข้ามาแต่ถือว่าสุขภาพร่างกายนี่ยังดูแลหรือฟื้นตัวได้เป็นอย่างดีคือคนที่เกิดปีชวดนี้เป็นคนที่ชอบทำอะไรที่เหมือนกับ ใช้ชีวิตประจำวันที่มันผิดๆน่ะ นะคะเหมือนกับว่ามีเรื่องของความเข้าใจผิดบางอย่างก็เลยทำให้ตัวเองเนี่ย ไปรักษาแบบผิดๆรักษาแบบที่ไม่ถูกต้องอ่ะฉะนั้นนะคะในเรื่องของการรักษานี้ต้องปรึกษาคุณหมอนะคะคุณหมอจะได้ให้คำแนะนำนะคะที่ดีที่ถูกต้องนะคะแล้วก็ไม่ใช่สุขภาพร่างกายของตัวเองนะที่ต้องระมัดระวังนะคะสุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดด้วยนะคะสุขภาพร่างกายของญาติพี่น้องด้วยนะคะซึ่งก็อาจจะต้องไปเตือนกันสักนิดหนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะ ไพ่ยิปซีพยากรณ์จะสรุปว่าอย่างไรไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็บอกว่าการทำงานเนี่ยยังเป็นอิทธิพลของไพ่ที่เก่าอยู่คนไหนที่มีความคิดที่จะเปลี่ยนงานย้ายงานนะไพ่ที่เก่ายังเข้ามาทับอยู่นะควรที่จะใจเย็นๆทำงานที่เก่าไปก่อนนะคะรวมถึงเป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องของการต่อยอดธุรกิจเก่าๆหรือได้เจอลูกค้าคนเก่าๆนะเข้ามาสนับสนุนดวงชะตากันถือว่าไพ่ใบนี้ไม่ได้เสียหายอะไรนะยังเป็นไพ่ที่เกิดความราบรื่นอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะไพ่ยิปซีก็สรุปว่าการเงินยังไงก็ยังส่งผลในด้านดีถึงแม้ว่าจะมีปัญหายังพูดเคลียร์ปัญหาไปได้อ่าสมมติว่าเขาเรียกเราไปพูดคุยในเรื่องของการ ปัญหาการเงินที่ค้างชำระถ้าพูดดีๆนะคะเขาก็ยังให้การช่วยเหลืออยู่หรือยังปรับได้หรือว่าปัญหาด้านการเงินต่างๆยังมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือหรือแก้ไขปัญหาได้ทุกเรื่องนะคะโดยเฉพาะคนรักคนใกล้ชิดหรือคนในครอบครัวนะ หรือบางคนก็อาจจะมีเพื่อนเรานี่แหละนะที่สนิทกันมาต้องนานและอาจจะเข้ามาช่วยด้วยก็ถือว่าปัญหาด้านการเงินจะแก้ไขไปได้แล้วก็ดวงการเงินจะมีคนเข้ามาร่วมหุ้นลงทุนด้วยอ่ะอันนี้ถือว่ายังส่งผลดีนะคะ ส่วนเรื่องความรักนี่ไพ่ยิปซีสรุปว่าคนโสดนี่มักพบรักทางไกล พบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาติ ถือว่าความสัมพันธ์เป็นช่วงเวลาที่กำลังเคลื่อนไหวนะ หรือกำลังพัฒนากัน แต่ปัญหาชีวิตคู่ชีวิตรักมักมีปัญหาเรื่องระยะทางนะคะ ฉะนั้นอาจจะต้องใช้เวลานิดนึง ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ความรักก็ต้องปรับกัน ต้องมีความหนักแน่น ต้องมีความไว้เนื้อเชื่อใจกันนะ บางคู่ก็คือไม่ค่อยอยู่ใกล้ชิดกันเลย คู่ครองคนรักเดินทางตลอดเวลาหนักหน่อยก็คือทำงานต่างประเทศอ่ะอันนี้ก็ต้องปรับกันนะคะ แล้วก็ใส่ใจกันให้มากๆ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายเนี่ยไพ่ยิปซีก็สรุปว่าสุขภาพร่างกายยังดีอยู่นะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาการอักเสบตามข้อกระดูกต่างๆนะคะ อันนี้ถือว่าถ้ามีปัญหาอะไรก็ยังฟื้นตัวได้เป็นอย่างดีนะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไร ไพ่แสงสุขบอกว่าเดือนนี้การทำงานค่อนข้างมีปัญหานะคะ อาจจะถูกควบคุมนะคะ หรือถูกนะคะ บังคับในเรื่องของการทำงานบ้าง รวมถึงนะคะ ในเรื่องของการทำงานเนี่ยปัญหากับผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงเนี่ยอันนี้ต้องระมัดระวังอ่ะ ต้องปรับความคิดกันนิดนึงนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ไพ่แสงสุขก็บอกว่าการเงินรายได้ยังส่งผลดี ถ้ามีปัญหาอะไรก็ให้กลับไปพูดคุยแหละ ยังเคลียร์ปัญหาได้นะคะ ก็ให้ไปแสดงความจริงใจนะคะ อันนี้ถือว่ารายได้การเงินยังเกิดโอกาสกับคนที่เกิดปีชวดนะ ยังไงคนที่เป็นผู้หญิงอะนะคะ เขาก็ยังให้การช่วยเหลืออยู่ หรือว่าคนใกล้ชิดนะคะ ยังเข้ามาสนับสนุนดวงการเงินอยู่นะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ไพ่แสงสุขนะคะ ก็อาจจะบอกว่าคนโสดเนี่ยนะ ความรักความสัมพันธ์ยังไม่โดดเด่นนะ ถึงจะมีคนเข้ามาพูดคุยในเรื่องของความรัก แต่เป็นความรักที่อายุต่างกันนะ หรือว่าผู้ใหญ่อาจจะค่อนข้างไม่อยากให้มีคู่แหละนะคะ หรือยังไม่อยากให้มีแฟนคุณแม่นั่นแหละ อาจจะยังไม่ค่อยอยากให้แบบมีความรักเท่าไหร่นะคะ หรือความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันยังไม่ชัดเจนนะคะ ฉะนั้นคนโสดมองว่าความรักยังไม่เด่นนะคะ แล้วคนที่เข้ามานี่ก็ยังคลุมเครือด้วย ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ต้องปรับกัน ความรักจะมีปัญหากันนะ มีความไม่เข้าใจกัน ความหึงหวงกันนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าคู่ครองคนรักไม่มีเวลาให้ แล้วก็ถูกเอาเปรียบนะ แล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆนะคะ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ฉะนั้นต้องใส่ใจกัน ต้องพูดคุยดูแลกันด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายเดือนนี้ต้องระมัดระวังปัญหาโรคเครียดนะคะ ปัญหาโรคไมเกรน หัวใจความดันแหละนะคะ แล้วก็หัวใจเต้นผิดจังหวะ มีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของเส้นเอ็นต่างๆด้วย ปัญหาด้านสายตา แล้วก็นะคะ ไม่ใช่สุขภาพร่างกายของตัวเองนะ ผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดด้วยจะมีปัญหาสุขภาพ เดือนนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไร แต่จะมีคนเข้ามาดูแลนะ หรือนะคะ เอาใจใส่ หรือว่าฟื้นฟูสุขภาพร่างกายให้นะคะ ฉะนั้นถือว่ายังส่งผลดีนะ แต่ให้ควบคุมเรื่องของอารมณ์ บางทีมีคนมาดูแลเราเยอะๆเนี่ย คนที่เกิดปีชวดก็หงุดหงิดไงนะ ผู้ใหญ่เข้ามาดูแลนะคะ เข้ามาใส่ใจก็ เขาหวังดีนั่นแหละนะคะ ฉะนั้นในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ ถือว่ายังต้องใส่ใจหรือดูแลให้เยอะๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไร คนที่เกิดปีชวดวันอาทิตย์ดวงดีมากๆนะคะ ธุรกิจการงานเติบโตนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะ หรือว่าในเรื่องของธุรกิจนะคะ ก็ก้าวหน้าเป็นอย่างดีด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนี่รายได้เด่นนะคะ มีโอกาสที่จะมีเรื่องของการเงินที่ดีนะคะ ไหลเข้ากระเป๋าคนที่เกิดวันอาทิตย์นะ หรือธุรกิจการงานนะคะ ก็ประสบความสำเร็จเป็นไปอย่างดีเลยนะคะ การร่วมหุ้นลงทุนหรือผลตอบรับด้านการเงินด้านธุรกิจค่อนข้างดี ส่วนในเรื่องของความรักนะ สำหรับคนโสดมีคนเข้ามาคุยนะคะ เป็นความรักที่ดีนะ แต่ว่าจะมีเข้ามามากกว่าหนึ่งคนนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะ เป็นความสัมพันธ์รักที่ดีมากๆค่ะ คือบางคู่เนี่ย อาจจะมีข่าวดีอ่ะ มีงานมงคล มีงานวิวาห์นะคะ หรือว่าอาจจะ จัดแบบจัดงานครบรอบแต่งงานอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าเลี้ยงฉลองงานมงคลต่างๆนะคะ หรืออาจจะมีธุรกิจร่วมกันด้วย นี่ถือว่าเป็นความรักที่ดีนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์ เดือนนี้ถือว่าการทำงานยังเข้าหาอยู่ แต่จะเกิดความล่าช้ารวมถึงอาจจะมีปัญหาด้านเอกสารต่างๆด้วย อันนี้ให้ไปตรวจสอบหรือไปรอบคอบ ไม่ควรผัดวันประกันพรุ่ง อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง อย่าไปคิดเยอะนะ ให้ทำณปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุดนะคะ คนไหนที่รอการสอบบรรจุ รอการโปรโมท อันนี้ให้ระวังนิดนึงนะ อาจจะเป็นเดือนที่อาจจะมีความล่าช้าบ้าง ถ้าเดือนนี้เดือนกันยายนนี้เขาไม่ประกาศผลนะ ว่าจะโปรโมทเราจะผ่านไม่ผ่าน อันนี้ถือว่าดีนะคะ เพราะคนที่เกิดวันจันทร์นี่ยังติดเสียนิดนึงนะ อาจจะเหมือนกับว่า ถ้าประกาศ กับอาจจะยังไม่ผ่านอ่ะ เขาอาจจะดูผลงานเราไปอีก หรือผลงานเราไม่เด่น แต่ถ้าเขาไม่ประกาศช่วงนี้นะ ถือว่าดีนะคะ ถ้าไปประกาศช่วงเดือนต่อไปนี่ถือว่าส่งผลดีแน่นอนนะคะ อันนี้ถือว่าในเรื่องของการทำงานเนี่ยอาจจะมีปัญหาให้ต้องแก้ไขบ้างนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนี่ต้องระมัดระวังนะ จะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างมาก มีโอกาสถูกหลอกถูกโกงไหมมีนะคะ การเงินได้ล่าช้า หรือว่าอาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับตัวบ้านหรือตัวร้านนะคะ หรือมีปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความนะ อันนี้ต้องระมัดระวังนะคะ ส่วนในเรื่องของความรัก คนโสดนี่มีคนเข้ามาคุย แต่ความรักยังไม่สมหวังไม่ลงตัวนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ต้องระมัดระวัง จะมีปัญหาชีวิตคู่ชีวิตรัก บางคู่นะคะ อาจจะมีเรื่องของการหย่าร้างนะคะ หรือมีปัญหาความขัดแย้งกันค่อนข้างมาก อันนี้ให้ไปปรับกัน คนที่เกิดในช่วงวันจันทร์เนี่ยเป็นเดือนที่จะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลง แล้วการปรับเปลี่ยนที่เกิดขึ้นจะเป็นผลที่มาจากการกระทำ ถ้าเรามุ่งมั่นทำในสิ่งที่ดี เราจะประสบความสำเร็จ แล้วก็ต้องใช้ความอดทนนะ อย่าใจร้อนนะ แต่ถ้าเรานะไม่สร้างผลงานเลยนะคะ แล้วก็มีปัญหากับผู้ใหญ่มาตลอดเลย ก็จะส่งผลด้านลบเหมือนกันนะคะ ฉะนั้นต้องมีสติในเรื่องของการใช้ชีวิตในช่วงเดือนกันยายนนี้ อะไรที่เราคาดหวังไว้มักจะไม่ได้ อะไรที่เราไม่ได้คาดหวังไว้มักจะเกิดขึ้นนี่แหละไพ่วันพิพากษานะคะฉะนั้นนะคะผลที่มานะคะจากการกระทำหรือว่าสิ่งที่เป็นเรื่องของบุญกุศลที่เราเคยสร้างเอาไว้อะจะกลับมานะคะทำให้เกิดความสำเร็จนะคะคนที่เกิดวันจันทร์ต้องอดทนต้องสู้นะคะแล้วอย่ากลัวกับการเปลี่ยนแปลงนะอะไรก็ตามที่เป็นโอกาสที่ดีขอให้หยิบฉวยเข้าไว้นะคะแล้วขยันในเรื่องของงานให้เยอะๆหน่อยคนที่เกิดวันอังคารนะคะของไพ่ดาบเข้ามาทับนะอาจจะถูกกดดันนะในเรื่องของการทำงานอาจจะมีคนพูดไม่ค่อยดีหรือพูดให้คนอื่นเข้าใจผิดคนที่เกิดวันอังคารใส่ร้ายป้ายสีว่าเจอคนที่พูดจาไม่ค่อยไพเราะนะคะฉะนั้นเดือนนี้อาจจะต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์เป็นเดือนที่นะคะต้องใช้ความอดทนอย่างมากในเรื่องของการแก้ไขปัญหาหรืออุปสรรคที่เกิดขึ้นด้วยนะคะส่วนในเรื่องของการเงินก็ค่าใช้จ่ายยังมีอยู่นะนี่ยังให้ควบคุมในเรื่องของการเงินนะคะก็มีโอกาสที่จะได้การเงินล่าช้าหรือมีโอกาสที่จะถูกหลอกถูกโกงแหละนะคะหรือคนไหนที่เป็นหนี้เป็นสินอยู่นะก็อาจจะต้องมีเรื่องของการถูกเรียกไปพูดคุยนะในเรื่องของการชำระหนี้ต่างๆนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่โดดเด่นนะคะถ้ามีคนเข้ามาคุยก็มีโอกาสที่จะผิดหวังส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ไม่มีความสุขแล้วอันนี้ให้ไปปรับกันให้มากๆนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธเดือนนี้ถือว่าดีนะจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะในเรื่องของการทำงานหรือว่าได้รับโอกาสหรือได้รับการช่วยเหลืออาจจะมีข่าวทางไกลนะคะเกิดขึ้นด้วยนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนี่รายได้ยังมีสภาพคล่องส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมักพบรักจากการเดินทางพบรักทางไกลนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตามนะยังกลับมาปรับความสัมพันธ์กันได้คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีถือว่าส่งผลดีนะคะเด่นในเรื่องของการทำงานเลยนะธุรกิจการงานเกิดความหลากหลายรวมถึงนะเรื่องของการขยายธุรกิจนะคะก็ถือว่านะคะจะเกิดช่องทางใหม่ๆด้วยการทำงานมีความก้าวหน้ามีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะสำหรับคนที่ทำงานประจำส่วนในเรื่องของการเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนี่นะมีโอกาสที่จะพบรักนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็สดชื่นมากๆส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่เป็นความรักที่ดีบางคู่มีธุรกิจร่วมกันด้วยนะคะอาจจะมีข่าวดีในหลายๆเรื่องนะ คนที่เกิดในช่วงวันศุกร์นะคะเด่นในเรื่องของการทำงานนะคะจะมีการประสานงานกันเป็นคู่นะมีหุ้นส่วนมีคู่หูนะคะหรืออาจจะมีที่ปรึกษาในเรื่องของการทำงานหรือการลงทุนหรือคนที่ทำงานประจำอ่ะก็มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยแล้วก็ดีเรื่องของการเรียนด้วยนะคะการเริ่มต้นหรือความสำเร็จจะเกิดขึ้นนะคะส่วนในเรื่องของการเงินรายได้ยังมาจากงานนะถือว่าการเงินนี้ยังดีมากๆส่วนในเรื่องของความรักนี่นะคะสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาเริ่มต้นความสัมพันธ์ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยายังเป็นความรักที่เป็นที่ปรึกษากันอยู่นะคะแต่ก็ให้หาเวลาใกล้ชิดกันบ้างนะจะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์หวานชื่นมากขึ้น คนที่เกิดในช่วงวันเสาร์นะ มีจุดประสงค์ให้การเดินทางหรือการทำงานเข้ามานะคะ ทับอยู่ในวันของตัวเอง การเคลื่อนไหวในเรื่องของการทำงานต่างๆ จะเข้ามาแล้วส่งผลในด้านดี อาจจะมีข่าวทางไกลนะคะ หรือว่าธุรกิจการงานไปเกี่ยวข้องกับการขนส่งต่างๆด้วย อันนี้ถือว่าดีกับงานนะ คนที่ทำงานนะคะ เป็นเซลล์ เป็นตัวกลางตัวแทนนะคะ หรือแม้แต่คนที่ทำงานด้านขนส่งต่างๆ งานกับคนต่างถิ่นต่างชาติ อันนี้มองว่าถูกโฉลกหมดเลยนะคะ หรือคนที่ทำงานประจำ การทำงานก็มีการเคลื่อนไหวที่ดีเกิดความก้าวหน้า ส่วนการเงินนี่รายได้มาจากงานเกิดสภาพคล่องนะ ส่วนในเรื่องของความรักมักพบรักจากการทำงาน พบรักจากการเดินทางนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ส่งผลในด้านดีนะคะ ถือว่าจะได้คู่ขยันแหละ แต่ให้หาเวลาใกล้ชิดกันบ้างนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดปีชวดนะคะ มองว่าเดือนนี้ การทำงานเด่นแหละงานเยอะให้มุ่งในเรื่องของการทำงานนะคะ ปัญหาต่างๆไม่ต้องไปเครียดนะเดี๋ยวเวลาจะเข้ามาทำให้ทุกอย่างนะคะ ราบรื่นนะคะ แล้วก็ลงตัวนะคะ ในทุกๆเรื่องด้วยนะคะ ก็ให้ไประมัดระวังปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความละอันนี้คือเรื่องที่สำคัญให้ไปรอบคอบนะคะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันมงคล สามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานแล้วเกิดความราบรื่น เกิดความสำเร็จนะคะ ก็คือวันอาทิตย์ วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ และก็วันเสาร์ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ ก็คือวันจันทร์และก็วันอังคาร ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วย ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ